สรุปข่าวเด่นและการดำเนินงานของผู้บริหารจังหวัดระยอง ประจำเดือนสิงหาคม 2566 วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง มอบทุนการศึกษาและเงินช่วยเหลือ รวมจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,350,000 บาท ตามโครงการมอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนและเยาวชนผู้ยากไร้ และโครงการสงเคราะห์ครอบครัวราษฎรผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วย ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบปัญหาทางสังคม 27 กรกฎาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดระยองทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 จากนั้นนายอนันต์นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าชาวจังหวัดระยอง เจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานประกอบพิธีทำบุญตักบาตรและทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มเงินพุ่มทอง และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 และในวันเดียวกัน ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดระยอง ภายใต้โครงการรวมใจเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ จัดโดยจังหวัดระยองและคณะสงฆ์จังหวัดระยอง มีพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ 1 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรถวายเทียนพรรษา ยาสามัญประจำบ้านและผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี 2566 ช่วงค่ำ นำประชาชนในพื้นที่ร่วมเวียนเทียน มีพระเทพสิทธิเวทีเจ้าอาวาสวัดเนินพระ เจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่วัดเนินพระ 3 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกทบทวนการป้องกันการก่อความไม่สงบ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเสริมสร้างทักษะและทบทวนกำลังพล ให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนสามารถปฏิบัติภารกิจและสนับสนุนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารและฝ่ายปกครอง ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมติดตามภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดระยองโดยเฉพาะปัญหาอุทกภัยในเขตเมืองพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำและเตรียมรับมือภัยแล้งพร้อมสั่งการให้อำเภอทุกอำเภอเน้นย้ำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานเร่งดำเนินการเพื่อรับมือภัยดังกล่าว 6 สิงหาคมว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวนักวิ่งซีนิคฮาฟมาราธอนระยอง 2023 ที่บริเวณสวนสาธารณะหาดแหลมเจริญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนพร้อมทั้งมอบเงินสนับสนุนและทุนการศึกษาแก่โรงเรียนและองค์กรสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ 9 สิงหาคม จังหวัดระยองโดยอำเภอแกลงเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมทำความสะอาดและเก็บขยะชายหาดแหลมแม่พิมพ์มีนางสาวกาญจรัตน์เอียดทองใสในอำเภอแกลงเป็นประธานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนและจิตอาสาร่วมกันเก็บขยะตลอดแนวชายหาดแหลมแม่พิมพ์ 11 สิงหาคมนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคประจำปี 2566 มีนางชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดระยองพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมอบของให้แก่เด็กในสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยองบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยองและมอบทุนการศึกษา 5 โรงเรียนจำนวน 100 ทุนรวมเป็นเงิน 100,000 บาทพร้อมเลี้ยงอาหารกลางวัน จากนั้นนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดงาน Mom Moments สิงหาตามใจแม่ที่เซ็นทรัลทั่วไทยซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองและศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองเพื่อแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 92 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย และในเวลา 20 นาฬิกานายอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดงานยมจินดามาแล้วจะรักเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และกระตุ้นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมกับอนุรักษ์ชุมชนประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่เมืองระยองยาวนานกว่า 100 ปี 17 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวกัลยาประสิทธิ์ภาค นายอำเภอนิคมพัฒนา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมส่งมอบบ้านให้ผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ตามโครงการจิตอาสามอบบ้านผู้ยากไร้ แก่ครอบครัวนางสมรจินดารัตน์ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาลุกล้ำที่สาธารณะ และช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ 19 สิงหาคม ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานพิธีเปิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ระยองล็อกแจม 2023 โดยเป็นการใช้งบพัฒนาจังหวัดระยองปี 2566 ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของจังหวัดระยองในช่วงกรีนซีซั่น และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวจากกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ รวมทั้งเป็นการเพิ่มความหลากหลายของกิจกรรมการท่องเที่ยวทางน้ำของจังหวัดระยองอีกด้วย 20 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนางชนินันท์ วงศ์ไตรรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดระยอง ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินแบบผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่นระยอง ในงานสตรีระยองสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย เทิดไท้พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก มาเป็นแนวทางในการจัดงาน พร้อมทั้งเปิดรับบริจาคหารายได้สมทบทุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นทุนการศึกษามอบแก่เด็กยากจนและด้อยโอกาส 21 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เปิดงานลดความเสี่ยงเดิมป้องกันความเสี่ยงใหม่ สู่สังคมเท่าทันภัยด้วยแผนปภ.จังหวัด โดยมีหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน เพื่อให้ทุกหน่วยงานตระหนักในความสำคัญของแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ปี 2564 ถึง 2570 นำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีเอกภาพ สนองตอบนโยบายรัฐบาล และในวันเดียวกัน นายอนันต์นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานมหกรรมรวมพลคน To Be Number One จังหวัดระยอง ประจำปี 2566 เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในทิศทางที่เกิดประโยชน์ต่อองค์กร ชุมชน สังคม ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม โดยเฉพาะเยาวชน ให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เป็นคนเก่งและดีมีความสุข และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง 25 สิงหาคม นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พลตำรวจตรีอิทธิพรโพทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 และพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ตำรวจภูธรระยอง แถลงข่าวจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ ได้ผู้ต้องหา 5 ราย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 598,400 เม็ด รถยนต์กระบะ 1 คัน รถจักรยานยนต์ 1 คัน ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง รายงาน